小朋友们，大家好！现在开始中文课。今天我们来复习第二课识字二。สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาจีน เราชื่อจะทบทวนเรื่องคำศัพท์บทที่2ให้เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือจงเหวินซูหรือว่าหนังสือเรียนภาษาจีนเล่มสีฟ้าขึ้นมาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ อ่านตามเหล่าซือด้วยนะคะ ระหว่างอ่านให้เด็กๆเอานิ้วชี้ไปที่ตัวอักษรด้วยค่ะเหรินคนโถหัว มู่ตาเหยียนจิงตาโขปากจุ๋ยป้าปากเอ๋อหูเอ๋อตัวหูโชมือ จูเท้า เจียวเท้า ต้าใหญ่ๆเสี่ยวเล็กๆ ตัวมาก สาวน้อย ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่ม B หรือเลี่ยนสี B ขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้า1นะคะ ข้อที่1ให้นักเรียนระบายสีดำลงในขีดที่2ของตัวอักษร ดูตัวอย่างจากหนังสือเรียนเล่มสีฟ้าหน้า8ถึง9ตัวอักษรที่1นะคะคำว่าเหรินคนเหรินคนขีดไหนคือขีดที่2คะ เราก็ระบายสีดำลงไป ส่วนข้อที่2นะคะ ให้เด็กๆคัดลายมือให้ถูกต้องและสวยงาม ข้อที่3นะคะ ให้เรานับขีดของตัวอักษรแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่าง ข้อ1เหรินคนอีก้งโยจุดจุดจุดหัวแปลว่ามีทั้งหมดกี่ขีด เราก็ลองนับดูนะคะว่าเหรินคนมีกี่ขีดเรานับได้แล้วเหรินคนมี2ขีด เราก็เขียนลงไปเหรินอีก้งโยเออหัวเขียนตามเราชื่อได้เลยค่ะ ต่อไปตี้เออหัวชื่อขีดที่2คือจุดจุดจุดเรามาดูกันสิว่าขีดที่2ของเหรินคนคืออะไรขีดที่2ของเหรินคนนะคะก็คือเพียเราก็เขียนเพียลงไป เขียนตามเราชื่อเลย ข้อ2โถหัว 一共有จุดจุดจุด画มีทั้งหมดกี่ขีด เด็กๆลองนับสิคะว่าโถหัวมีทั้งหมดกี่ขีด 一、二、三、四、五โถหัวมีทั้งหมด 5 ขีด เราก็เติมอู่ 5 ลงไปในช่องว่างค่ะโถ一共有五画โถมีทั้งหมด 5 ขีด第三画是ขีดที่ 3 คือจุดๆขีดที่ 3 ของโถหัวคืออะไรคะ คือเหิง เราก็เขียนเหิงลงไป ไปตี้อู่หัวซื่อขีดที่ 5 ของโถคืออะไร คือเตี่ยน เราก็เขียนเตี่ยนลงไป ข้อที่ 4 นะคะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วโยงเส้นให้ถูกต้อง อย่างเช่นนะคะเหรินแปลว่า คน เราก็โยงไปหารูปคนค่ะ โถ แปลว่า หัว เราจะโยงไปหาอะไรนะ ให้เด็กๆลองทำด้วยตัวเองค่ะ ข้อที่ 5 ไม่ต้องทำนะคะ ข้อ 6 ให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะว่าเขาโยงเส้นไปหาอะไร อย่างเช่น ข้อที่ 1 นะคะ จากตัวอย่างที่เขาทำให้เราดู เขาโยงไปหาหัว หัวภาษาจีนคืออะไร คือโถ เขาก็เขียนโถ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ มู่ แปลว่า ตา 3 เออหู 4 โค ปาก ให้เด็กๆนะคะ เขียนให้ถูกต้องและสวยงามค่ะ เรียนท่านผู้ปกครองค่ะ สัปดาห์หน้าขอให้ผู้ปกครองเตรียมสมุดให้นักเรียน1เล่มค่ะ เราซื้อจะทำการเก็บคะแนนนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
现在中文课结束了，再见。